นกแก้ว
<laughs> วันนี้นาเดียมีเพื่อน
วันนี้ดีในมือเพื่อน
เอ๊ะ เอ๊ะนกแก้วตัวนี้ชื่ออะไรดีนะ
ว้า
โอ้ย
ว้า
ว้ายว้ายเจ็บคอ เบาๆสิเอาใหม่เอาใหม่
ว้าที่
อ่ะคุยเร็วคุย สวัสดีจ้า
ว่าบินได้นะนกแก้ว อย่างนี้แล้วก็กดแล้วก็ดีเสียง บินได้กาวแก้ว ว้า
เอาใหม่
ว้า
<laughs> ว้ายเจ็บคอเจ็บ พอแล้วพูดดีๆก็ได้มันก็ได้พูดได้เหมือนกัน
จะทำมามา
<laughs>
รอดไหมคะนกแก้ว รอดไหมคะนกแก้ว